พามาชม พืชผักสวนครัวของคุณลุงนะครับ อันนี้เป็น พริกนะครับ กำลังดกมากครับ ปกติคุณลุงก็จะปลูกทุกปีทุกปีนะครับ ในสวนตรงนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ ถือว่าท่านปลูกน้อยนะครับ ใน ทุกๆปีในที่ ผมเคยเห็นมานะครับ ดินที่ท่านใช้ก็จะเป็น หม้อกรองนะครับของโรงน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกนะครับ นะครับพี่น้องครับ คนเราอายุมากขึ้นนะครับ ก็ไม่สนใจว่าใครจะไปหรือจะมานะครับ แค่มีความรู้ความเข้าใจในชีวิตนะครับ มีพืชผักสวนครัวอาหารกินก็พอแล้วนะครับ สร้างรายได้ด้วย อันนี้คุณลุงเขามีหน้าร้านนะครับ เป็นร้านอาหาร นะครับ อาหารตามสั่งนะครับ คุณป้าท่านขายอยู่ณจุดตรงนั้นนะครับ ใกล้ๆนะครับ ห่างจากนี้ไป 20 เมตรนะครับ ท่านก็เป็นคนขยันนะครับ ทำพืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้มีมะนาวนะครับ มะนาว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น มะเขือนะครับ อันนี้มะเขือนะครับ ก็เยอะหน่อยนะครับ เนี่ย ในช่อง YouTube ช่องเก่าของผมก็เคยอัปเดต เคยลงไว้นะครับ ในความขยันของคุณลุงนะครับ มะเขือปีนี้นะครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สวยมากครับ อันนี้เป็นสวนคนรวยนะครับผมนะไม่ใช่คนจนนะครับ เป็นสวนของ เจ้าของปั๊มปตทนะครับอำเภอปราสาทนะครับ ปั๊มปตทอยู่3ที่นะครับ เจ้าของสวนตรงนี้นะครับ ข้างหลังนั้นเป็นวัวของท่านนะครับ มีวัว หลายตัวนะครับ แล้วก็มีควายอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ100ตัวนะครับ ปีที่แล้วก็ถามเยอะอยู่ครับ นะครับเนี่ยคุณลุงท่านก็ไป เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวให้เจ้าของท่านเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำสวน ปลูกผัก นะครับ ให้ยายแกขายของหน้าร้านนะครับ แล้วก็ ว่างท่านก็เอาไปส่งให้ เฮียนะครับ เจ้าของปั๊มนะครับ นี่ครับ เป็นตัวอย่างดีๆ นะครับ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ คนรวยมักไม่สนใจใครนะครับ เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขานะครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องดูนะครับ คนรวยต้องเอาตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับ คนอื่นใครจะอยู่หรือใครจะไปก็แล้วแต่เขานะครับ ใจเรางานเรา เรากำหนดเอง เอามาฝากพี่น้องครับ มีความสุขโชคดีทุกท่านครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ ขอบพระคุณครับ